สามเรื่องสำคัญที่คนมีประกันจะต้องรู้ข้อแรกนะคะ ในส่วนของความเสียหายยางรถยนต์นะคะ วันนี้ถ้าเกิดคุณนำรถไปเกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วยางระเบิดเองหรือแม้กระทั่งฉีกเองนะคะ ประกันภัยจะไม่รับผิดชอบนั่นเองค่ะนะคะ และข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือวันนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณเปิดเคลมเนี่ยคุณจะดำเนินการอย่างไรนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำนั่นก็คือนำรถนะคะไปติดต่ออู่ในเครือค่ะ โดยเตรียมเอกสารนะคะหนึ่งใบเคลมสองสำเนาทะเบียนรถนะคะสามกรมธรรม์นะคะและสี่ใบขับขี่นะคะ เพื่อที่จะให้อู่ในเครือนะคะเขาดำเนินการเสนอราคาไปยังบริษัทประกันภัยต้นสังกัดนะคะ เพื่อที่จะรอการอนุมัติราคา แล้วก็กระบวนการในการสั่งอะไหล่แล้วก็ตามรถคุณเนี่ยนำรถเข้ามาจัดซ่อมในลำดับต่อไปนะคะ หลายๆคนนะคะไม่ได้ทำการตามเวลาเนาะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือใบเคลมนะคะ ก็จะหมดอายุไปตามสภาพของมันนะคะ เพราะว่าใบเคลมเนี่ยมีอายุนะคะหนึ่งปีนะในส่วนของฝ่ายถูกแล้วก็ฝ่ายผิดเนี่ยมีอายุสองปีนะคะ และข้อที่สามนั่นก็คือรถยนต์มีแผลก่อนทำประกันภัยนะคะ ประกันภัยจะไม่รับผิดชอบหากรถยนต์คุณไปเกิดเหตุ ตอนที่ยังมีความคุ้มครองประกันภัยอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยต้องการที่จะให้ประกันภัยเขารับผิดชอบ แผลที่เกิดเหตุก่อนทำประกันภัยนะ คุณจะต้องนำรถไปจัดซ่อมให้เรียบร้อยก่อนนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ คุณก็จะต้องนำรถเนี่ยมาถ่ายรูปตรวจสภาพ เพื่อที่จะปลดล็อกแผลที่ถูก remark หรือว่าถูกล็อกไว้ในกรมธรรม์ประกันภัยของคุณนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นสามข้อนะคะที่ผู้ประกันภัยจะต้องรู้นะคะ ถ้าวันนี้คุณมีรถแล้วก็มีประกันภัยนะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องรู้สามข้อนี้นะคะ สุหวังว่าคลิปวันนี้นะคะ สามารถที่จะเอาไปเป็น how to เนาะให้กับผู้ประกันภัยนะคะ ได้เอาไปปรับใช้นะคะ และเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ